เพื่อลาภกุศลา ขอลูกญาติจงทำบุญ เกื้อกูลและอุดหนุนส่งกองบุญให้แม่เถิด ตั้งแต่เจ้าเพิ่งเกิด แสนประเสริฐแม่ดีใจ กล่อมเกลี้ยงแต่เยาว์วัยจนกระทั่งโตเป็นนาย ขอลูกอย่าเบื่อหน่าย พ่อและแม่ยังคอยถาม เห็นแต่คนทั้งหลายเขา มายายห่อข้าวน้อย คอยลูกหญิงและลูกชาย เจ้าช่างได้บ่เหลียวแล สองตาแลก็บ่เห็นหรือ จำเป็นอย่างไรนา เพื่อนเพื่อนได้เต็มตา แม่นี่นาบ่ได้เลย ลูกเอ๋ยจงสงสารดวงวิญญาณแม่นี่นา ข้าวปั้นเพียงเล็กน้อย รสอร่อยจงทำทาน แด่พระสงฆ์ผู้เบิกบานดวงวิญญาณก็จะได้ ลูกจ๋าแม่ลาก่อน ขออวยพรให้โชค ดี ลูกจ๋าแม่ลาก่อนขออวยพรให้โชคดี อนิจจังสังขารสิ้น เหลือแต่ดวงวิญญาณ ที่ลอยล่องยังมองคุณ ตอนเป็นคนยังว่าบุญ บุญบ่ทำเฮ็ดไว้ วิญญาณได้แม่นล่องลอย ได้แต่รอคอยท่า เวลากาลที่หมุนเปลี่ยน เดือนสิเพ็ญนั่นละเจ้า วันที่เฝ้าแม่นอยู่คอย บางคนถือกะต่าน้อยมาคอยอยู่แต่ตี 3 ยามเมื่อเดือนสิเพ็ญเพิ่นปล่อยคืนดอกมาบาน เดินสวนกันพลันใหญ่ พากันไปเอาข้าวสาก เป็นของฝากผู้อยู่บ้าน ทานให้ผู้ตาย ผู้ใดหลายจนภายเนือง เต็มแนวกินเต็มกะต่า บ้านเพิ่นห่วงมารดา พากันมาจนอ่างล้น อารามกว้างจนอ่างออก สร้างใจดำกะดอ เป็นหยังน้อบ่มาส่ง มองไปใสกะบ่พ้อ รอแล้วกะเป่าได้ ผู้เพิ่นได้กะคงต่าวคืนกลับ ลูกของโตสงายลาบ แม่นบ่มาเห็นจอย แม่มาคอยจนหิวข้าว เห็นแล้วเขากินน้ำลาย ขอเขากินกะบ่ได้ มารดาให้นั่งเบิ่งเขา ลูกคำเอ๋ย กันสงสารแม่เจ้า ให้เข้าวัดแน่เด้อคำ ยามวันศีลวันพระ ให้ส่งเพลจังหันบัง เหลียวนำทางบ่เห็นเจ้า ว่าเมื่อมาเอาคือเพิ่ ย โอ้ยคำเอ๋ย เห็นแต่ลูกเพิ่นเอิ้นมาเอาแม่อีแม่เอ๋ย ว่าแม่จ๋า แม่จากไป อะไรแม่ ความรักแท้แม่มีให้ ไม่เสื่อมสูญ แม่จากไกล ลูกนี้ไม่ลืมคุณ อย่าว้าวุ่น รักคุณแม่ชั่วนิรันดร์ โอ้ย คือจั่งเขามาเว้าเย้ย น้ำตาแม่รินตก หัวอกของมารดา ว่าสิมาน้อยเห็นเจ้า หมู่เพิ่นเอาของก่อน คืนเมือน้ำตาไหล น้ำตาไหล เป็นหยังน้อลูกแม่เอ๋ย คือจั่งเฉยอยู่นิ่ง โตเจ้าจั่งบ่มา ลูกคำเอ๋ย เป็นหยังน้อเจ้าจั่งเฉยอยู่นิ่ง โตเจ้าจั่งบ่มา แม่มาคงคอยท่า เบิดเวลาสิกลับเต้า มาเอาหยังกะบ่ได้ มารดาให้แม่นอวยคืนเลย ลูกแม่เอ๋ย
แม่ลูก โอ้ย กูจะยอมเลยเนี่ย ฮะ เรียบร้อย ม่วนแท้น้อแม่เอ้ย อ้าว ปีหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ปีหน้า คณะก็ต้องขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณคณะปัจจัยเฮ็ดหนองแวงยาง